สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการสร้างปุ่ม นะครับ ปุ่มผมสอนไปหลายรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะ มีคำถามนะครับ ว่าเอ้ยเราจะกำหนดขนาดของปุ่มเท่าไหร่ดี นะครับ ผมจะมาให้ไอเดียดังนี้นะครับ ปุ่มนะครับจะมี สาม ขนาดนะครับผมผมคือเล็กกลางใหญ่ถูกไหม เล็กคือ สามสิบ กลางคือ สี่สิบ ใหญ่คือ ห้าสิบ นะครับ สามสิบ เท่าไหร่ สี่สิบ เท่าไหร่ ห้าสิบ เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับผมเริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นปุ่มเราต้องสร้าง text ถูกไหม text นะครับ button นะครับตัว text button นะครับ แล้วจากนั้นเรากด shift A ทำ auto layout นะครับ เราจะได้ปุ่มขึ้นมา หนึ่ง ตัว ถูกไหมอันนี้คือวิธีการสร้างปุ่ม แล้วก็ fill สีเข้าไป นะครับ อันนี้คือวิธีการสร้างปุ่ม เราจะไม่ทำการสร้างปุ่มโดยวิธีการ สร้างในส่วนของตัวสี่เหลี่ยมขึ้นมา เอาเทคไปใส่ นะครับ หรือใช้การสร้างเฟรมขึ้นมานะครับ เอาเทคไปใส่แบบนี้ เราจะไม่ทำแบบนี้ นะครับ แล้วก็มาจัดให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้ไม่เอานะครับ ต้องสร้างจาก เทคขึ้นมานะครับ button ทีนี้ ในส่วนของความสูงของปุ่ม เราจะกำหนดได้ สอง วิธีนะครับ คือ หนึ่ง fix size ลงไปเลย นะครับ ให้มันมี สามสิบ เท่าไหร่ สี่สิบ เท่าไหร่ ห้าสิบ เท่าไหร่ หรือสองนะครับ เราจะกำหนด นะครับ จากตัว ความสูงของตัว vertical padding ตอนที่ทำ auto layout ผมจะใช้วิธีนั้นนะครับ ที่ปุ่ม นะครับผม property ขวามือนะครับ ปุ่มตัวนี้นะครับ มีขนาดเล็กขนาดเล็กผมกำหนดให้ฟอนต์เป็น สิบสอง พิกเซล นะครับกำหนดตัวส่วนของ font weight เป็น semi bold นะครับ แล้วก็ ตัว line height นี้สำคัญ เราจะไม่ใช้ auto นะครับ เราจะคำนวณนะครับ สิบสอง คูณ หนึ่งจุดผมใช้ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือใครอยากจะใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ นะครับ แบบนี้ถูกไหมทีนี้ถ้าสมมติว่าเราใช้ในส่วนของ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เราได้ สิบหกจุดแปด นะครับ เราก็ตัดลงมาเหลือ สิบหก แบบนี้ นะครับ หรือว่าถ้าใครใช้นะครับ นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ เราก็จะได้เท่ากับ สิบแปด พิกเซล นะครับ อันนี้ก็คือความสูงของที่เป็นจาก ตัวข้อความหรือว่าตัวอักษรขึ้นไปแล้วก็ลงมานั่นเองนะครับ ไม่ใช่สิบแปดนะ แล้วก็เป็น สิบหก ก็คือขนาดประมาณแบบนี้ นะครับ ให้เราเลือกใช้นะครับ ว่าเราจะใช้ตัวคูณเท่าไหร่นะครับ ตามความเหมาะสม นะครับ โอเค ผมใช้เป็น อ่ะผมใช้เป็น หนึ่งจุดสี่ ใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับ เรากด Shift A ทำ Auto Layout ปึ๊บ Shift A ทำ Auto Layout แล้วนะครับ เรา fill สีเข้าไป fill สีไปว่าปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มสีอะไร ตัวนี้นะครับคือปุ่มของผมนะครับ ปุ่มของผมมีขนาดเท่าไหร่ สามสิบสอง พิกเซล นะครับ สามสิบสอง พิกเซล เราดูที่ตรงด้านล่างตัวนี้นะครับ เพราะว่า property ขวามือมันตัด มันตัดในส่วนของตัวที่เป็น อ่า width กับ height ออกนะครับ หรือว่าเราจะคลิกที่ตัว resizing ดูก็ได้นะครับ เห็นไหมสามสิบสอง พิกเซล นะครับ แต่เราที่ Object ง่ายกว่ามันมีขึ้นมาเลยนะครับ ผมซูมกลับมาที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของ ตัวที่เป็น corner radius นะครับ ผมจะให้มันเป็นตัวแคปซูลผมใส่ไปเลย หนึ่งพัน หนึ่งพัน นะ ได้เป็นแคปซูลนะครับ เป็นแคปซูลเป็นปุ่มเป็นแคปซูลนะครับ เราจะเห็นว่า ในส่วนของตัวที่เป็น padding ที่เป็น horizontal เท่ากับ แปด เนี่ย มัน อาจจะดูเล็กเกินไปนะครับ สมมติว่าถ้าปุ่มตัวนี้ครับเป็นปุ่มคำว่า เอ ไอ เห็นไหม พอเป็นปุ่มเป็น เอ ไอ ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มันจะดูเป็น มันมันไม่ดูเป็นปุ่มแคปซูลอะ วิธีการแก้นะครับ การทำปุ่มนะ เราควรที่จะ กำหนดในส่วนของ min width นะครับ ผมบอกว่า min width ตัวนี้ครับ อย่างน้อยต้องมีขนาดเท่ากับ หกสิบ พิกเซล ผมใส่ หกสิบ ไปก่อน ปุ๊บ อ่า หรือสัก สี่สิบแปด ขอดูหน่อยนะครับผม อ่า โอเค ประมาณ สี่สิบแปด ก็ได้ ก็คือเราจะกำหนดในส่วนของขนาด นะครับ ของตัว min width เอาไว้ว่า เฮ้ย ความกว้างของปุ่มตัวนี้อย่างน้อยต้องกว้างเท่ากับ สี่สิบแปด พิกเซล นะครับ min width ของมันนะครับ โอเค นะครับ โอเค ผมเปลี่ยนจาก เอ ไอ เป็น button แต่ทีนี้นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ เมื่อกี้ ตัว property ขวามือนะครับ ตัว resizing มันเพี้ยนนะครับ ไปเป็น ตัว auto height ผมต้องคลิกเป็น auto width ก่อนแบบนี้ นะ เป็น auto width นะ แล้วก็เป็น alignment center นะครับ อันนี้คือของปุ่มนะครับ เราต้องคอยเช็คนะครับผม โอเค เรียบร้อย นะครับ ลองคลิกดูอีกทีนึงนะครับ ปึ๊บ อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ อักษรตัวเดียว โอเค center min width ของมันคือ สี่สิบแปด ถูกต้องนะครับผม ประมาณนี้นะ อ่า โอเค นะครับผม ผมซูมมาที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมทำการปรับข้อความเป็น button อีกทีหนึ่ง นะครับ เราอาจจะกำหนดว่า เฮ้ย ในส่วนของตัวที่เป็นตัว padding เนี่ย นะครับ มันน้อยไป ผมอาจจะปรับเป็น สิบสอง พิกเซล โอเคไหม ให้นะครับ ระยะห่างของมันนะครับ ระยะของมัน นะครับ มีมากนิดนึงนะครับ ประมาณตรงนี้นะ ให้โค้งมันไม่ไปกินตัวเทคตัวนี้เท่าไหร่นะครับผม โอเคนะ ประมาณ สิบสอง กำลังสวยนะครับผม โอเค ผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ในส่วนของปุ่มตัวนี้นะครับ ก็จะมีขนาดเท่ากับ สามสิบสอง พิกเซล นะครับ ในส่วนของความสูง โอเค ผม duplicate มา ปึ๊บ นะครับ ที่ในส่วนของ ตัว medium นะครับ หรือว่าตัว ปุ่มขนาดกลางนะครับ ผมคลิกที่ text text นะครับ จะมีขนาดเท่ากับ สิบสี่ พิกเซล สิบสี่ นะครับ สิบสี่ คูณ หนึ่งจุดห้า ได้เท่าไหร่ เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ผมปัดขึ้นนะครับ เป็น ยี่สิบสอง อยากได้เลขคู่นะครับ ยี่สิบสอง เสร็จปุ๊บนะครับ ปุ่มมีขนาดละ สามสิบแปด ถูกไหม ผมนะครับกำหนดในส่วนของตัวที่เป็นตัว vertical padding จาก แปด เป็น สิบสอง นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็น อ่า horizontal นะครับ เป็น สิบหก แบบนี้นะครับ เขียนเป็น เอ ไอ นะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมครับ เราต้องทำไมครับ ปรับเพิ่ม min width ของมันนะ min width จาก สี่สิบแปด ผมปรับเป็นเท่าไหร่ดีครับ เอาเป็น หกสิบ อ่า โอเค ได้ประมาณนี้นะครับ medium ปุ่มของเราได้ละ สี่สิบหก พิกเซล นะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับ เซตขนาดของปุ่มนะครับ มีเล็ก มีกลาง มีใหญ่นะครับ มีอะไรครับ min width นะครับ ปุ่มมันจะได้ไม่ดูเป็นอ้วนๆวงกลมถูกไหม ต่อมานะครับ ขนาดตัวสุดท้ายก็คือตัวปุ่มขนาดใหญ่ ตัวนี้นะครับ เทคของเรานะครับ ปรับเพิ่มเป็นจาก สิบสี่ เป็น สิบหก พิกเซล สิบหก พิกเซล นะครับ ตัว line height คือ สิบหก คูณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะครับ ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะครับ ในส่วนของตัวที่เป็น padding ถ้าเป็นปุ่มใหญ่ผมเพิ่มเป็น สิบหก พิกเซล โอเค เราจะได้ปุ่มที่มีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ ห้าสิบหก พิกเซล นะครับ ปรับเพิ่ม padding นะครับ ผมปรับเป็น ยี่สิบสี่ อ่า โอเค ประมาณนี้ เหมือนเดิมครับ พอปรับเสร็จแล้วมาดูว่าตัวสั้นเป็นเท่าไหร่นะครับ ตัวสั้นตัวนี้นะครับ อ่ะ จะดูเป็นวงกลมอ้วนๆอีกแล้ว ปรับ min width นะครับ เพิ่ม min width ให้มันเป็นเท่าไหร่ ผมลองเป็น เจ็ดสิบสอง ก่อนแล้วกันนะ เจ็ดสิบสอง เอาเป็น ผมก็ min width ให้เป็นสัก แปดสิบ แล้วกันนะครับผม min width เป็น แปดสิบ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือขนาดปุ่มทั้ง สาม ขนาดนะครับ ก็คือ S M L เป็นไอเดีย ให้ทุกคนนะครับ เอาไปปรับใช้ ลองสร้าง ลองเล่นดูนะครับ อ่า ผมปรับ corner radius เหลือสักประมาณ แปด อ่า เหลือ แปด corner แปด corner แปด นะครับ โอเค อยากให้ทุกคนได้ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเรามีการใช้ในส่วนของตัว button นะครับ ที่เป็นขนาด medium ส่วนใหญ่แล้วเราใช้ medium ถูกไหม แล้วฟอนต์ medium ส่วนใหญ่ที่เราใช้นะ เราใช้เป็น สิบหก นะครับ ขนาดของตัว paragraph ทั่วไปนะครับ สิบหก สิบหก line height คือ ยี่สิบสี่ ถูกไหม สิบหก line height ยี่สิบสี่ ปุ๊บนะครับ ในส่วนของ ตัวที่เป็น อ่า vertical นะครับ vertical ของตัว padding ตัวนี้เป็น สิบสอง ถ้าสมมติว่าผมลดลงเหลือ แปดล่ะ นะครับ ลดลงเหลือ แปด นะครับ ลดลงเหลือ แปด นะครับ เราก็จะได้ปุ่มที่มีขนาดเท่ากับ สี่สิบ พิกเซล เห็นไหม สี่สิบ พิกเซล นะครับ หรือผมเพิ่มเป็นสัก สิบ เป็นไง นะครับ ถ้าเป็น สิบ มีเท่าไหร่ ก็ขนาดเท่า สี่สิบสี่ นะครับ ถามว่า สิบ ใช้ได้หรือเปล่าก็ได้ นะครับ แต่มันอาจจะไม่ใช่ตัว สี่ point grid นะครับ ที่ อาจจะหาร สี่ ลงตัว นะครับ ถามว่าจะมาใช้ไหมสิบ ถ้าเป็นผม ผมคิดว่ามันก็ใช้ได้ แต่ถ้าเราแบบเอ้ยอยากจะให้มันลงตัว สี่ point grid นะครับ เราเพิ่มเป็น สิบสอง นะครับ เพิ่มเป็น สิบสอง นะครับ มันก็ได้ปุ่มนะครับ สี่ สี่สิบแปด พิกเซล แบบนี้ก็ได้นะครับ ให้เราเลือกตามความเหมาะสมนะครับ ดูว่าเฮ้ย ในส่วนของตัวที่เป็นปุ่มนะครับ เราอยากจะให้มันมีฟอนต์ขนาด แค่ สิบสี่ พิกเซลก็พอ หรือว่าเราอยากจะเพิ่มมันเป็นสัก สิบหก นะครับ แล้วก็ปรับในส่วนของ ตัว ขนาดความสูงสัก แปด ให้มันเหลือแค่ สี่สิบ แบบนี้ แต่ สี่สิบ ผมว่ามันอาจจะเล็กไปนะครับ ดังนั้นเราควรเป็นประมาณสัก สิบสอง นี่แหละ นะครับผม ก็ดูตามความเหมาะสมดูตัว ส่วนของตัว text field form ที่ออกแบบด้วยว่า ความสูงขนาดของมันมีเท่าไหร่ ทุกอย่างจะต้องมีความสัมพันธ์กันต่อเนื่องทั้งหมดเลย นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือ ไอเดียคร่าวๆนะครับสำหรับ การกำหนดขนาดของปุ่มนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะจบไปนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามช่อง Uncle Ake นะครับ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้า อยากจะมีเนื้อหาดีๆนะครับ แล้วก็ผมฝาก Workshop นะครับ สองตัวนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ Become a UI Designer with UX Understanding ตัวนี้นะครับจะเริ่มเรียนช่วง วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ เราเรียนกันทั้งหมด สี่ ครั้ง สอง อาทิตย์ นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะนะครับ ย้ายสายงานมาในส่วนของตัวที่เป็น UX UI นะครับ โดยผมจะเน้นในส่วนของ UI นะครับ เพราะ UI เวลาเราทำงานเนี่ยนะครับ เราจะใช้ UI ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็มีสอน UX ให้วันหนึ่งนะครับ เราก็จะได้เรียนรู้ตัว UX กันอย่างเต็มที่นะครับ ตั้งแต่ ส่วนของการเรื่องของเริ่มการ research นะครับ มีการทำตัว Persona นะครับ User Journey นะครับทำ Empathy มีการทำ Flow ก็ครบถ้วนนะครับผม แล้วก็ มาทำงานออกแบบ UI นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ สอนสดออนไลน์ผ่าน Zoom นะครับ หลังจากที่ เรียนแล้วนะครับ มีคำถามก็สามารถสอบถามผมได้ตลอด มีวิดีโอ บันทึกย้อนหลังให้ปีหนึ่งด้วยนะครับ ให้มาทบทวนกัน แล้วก็มีไฟล์ประกอบการสอน เป็นคลาสเรียนที่ค่อนข้างจะสนุกนะครับ กับอีกตัว Workshop หนึ่งนะครับ คือ Design System in Figma ตัวนี้จะสอนวันที่ ห้า กับ หก ตุลาคม นะครับผม ตัว Workshop ตัวนี้นะครับ ก็เรียน สอง วัน เหมาะสำหรับคนที่เป็นตัว UI อยู่แล้วนะครับ เป็น UI Designer อยากจะเพิ่มพูนความรู้นะครับ หรือว่าคนที่ยังไม่เคยอยู่ในสายงานนี้ก็สามารถมาเรียนได้ เพราะผมสอนตั้งแต่พื้นฐานไล่ขึ้นไปนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็ฝากให้ทุกคนพิจารณานะครับผมว่าเราอยากจะเราขาดตรงส่วนไหนนะครับ ก็มาลงเรียนกันนะครับผมหลังจากเรียนแล้วก็สามารถสอบถามผมได้ตลอด นอกจากนี้นะครับยังมีคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ Figma Begin นะครับตัวนี้ สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ผมแนะนำมากเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวคนที่เริ่มต้นนะครับ หรือว่าเป็น UI Designer อยู่แล้วที่แบบว่ายังไม่ค่อยคล่อง Figma หรือว่าเป็นตัว พี โอ พี เอ็ม เอส เอ ต่างๆ ที่ต้องใช้ Figma มาเรียนนะครับ ตัวนี้คุ้มมากนะครับผม เรียนตั้งแต่เนื้อหา basic ไปจนถึงแบบกึ่งกึ่ง advanced นะครับ มี Workshop ให้ทำตั้งแต่ออกแบบ mobile app ออกแบบตัวเว็บไซต์นะครับ มีการทำ design system เบื้องต้นด้วยนะครับ จากนั้นก็มี Figma Advanced ตัวนี้ใช้ Variable นะครับอ้อตัวที่เป็น Design System ตัวนี้นะครับ ใช้ Variable ด้วยนะทำตัว Design Token กันนะครับ ก็สนุกสนุกนะครับผม โอเคอ้อมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวคอร์สออนไลน์เป็น Figma Auto Layout ตัวนี้ผมแนะนำมากนะครับสำหรับคนที่ทำงานอยู่แล้วนะครับ มาฝึก Workshop ตัว Auto Layout กันนะเฮ้ยให้มันเจาะลึกถึงแก่นแท้ของตัว Auto Layout นะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ